อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็คเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า อ่าเติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆ ใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพรฮี อ๋อสวัสดีนะครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Tower of Fantasy นะครับ ก็เดี๋ยวหมีก็จะมาอัดคลิปนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีอัปเดตก็มีกวางนะครับ จริงๆมันอัปเดตตั้งแต่ สองจุดศูนย์ แล้วแหละ แต่เลเวลไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เลเวลถึงแล้วก็จะมาลงให้ดูนะครับ คือกวางนี่หมีมองว่ามันไม่ยากนะ แต่เราต้องเข้าใจ mechanic มัน mechanic มันจะมีแค่สองอย่างใหญ่ๆ แค่นั้นเองครับ ก็คือ อย่างแรกมันยิงสายฟ้า เวลามันยิงสายฟ้าเนี่ยให้เราเข้าไปตรงกลมๆ มันจะมีขึ้นมาสี่อัน ตรงนั้นมันจะลด damage แต่เราเลือดลดนะหมีก็เลยแบบแนะนำขอวิธีง่ายๆก็คือเอาเครื่องเนี่ยยิงครับ เห็นไหม แต่จริงๆมันมีหลากหลายวิธีมากนะอ่ะสมมติเราขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถยิง damage บอสได้เลยเห็นไหมแต่อีกแบบหนึ่งก็คือ อันนี้หมีก็ทำบ่อยนะ บางทีหมีขึ้นไม่ทันอะ <laughs> มันอยู่ไกล หมีจะกระโดดค้างเห็นไหมครับ แล้วก็กดอ่าธนูซื้อภาษาค้างแค่นี้ครับ แต่ว่ามันอยู่ได้ไม่นานนะ stamina มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็กะให้ถูกนะ อย่างเช่นอาจจะแบบว่าไปอยู่ในกลมๆก่อน แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเพื่อนๆค่อยกระโดดขึ้นมาแล้วกดค้างก็ได้ครับ แต่เอาจริงๆนะ เพื่อนๆเห็น stamina ข้างข้างข้างล่างลดไหม ถ้าเกิดเราเต็มสามหลอดอ่ะ เอ่อ wave สายฟ้ามันก็จะหมดก่อนอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ อ่า แล้วก็อีก wave หนึ่งก็คือโอ้โหน้องฟิกเหนื่อยเลย แล้วต่อไปก็คือมันจะมีโหมดข้างก็จะเป็นมันจะเป็นเปลวไฟรอบๆ ก็ล่อบอสให้ไปอยู่ห้องข้างๆ มันจะเป็นคล้ายๆเอ่อ เป็นเครื่องจักรเป็นปั๊มฉีดน้ำอะเราก็ฉีดให้บอสมันเย็นลง ก็คือตรงๆคือบอสมันหัวร้อนนะครับ ก็วิธีเล่นก็คือสอง step แค่นี้เองนะครับ อ่ามีขออนุญาตกินลูกอมแป๊บนึงนะครับ ช่วงนี้เจ็บคอ ช่วงนี้ภาคงานเยอะมาก โอ้โห ทั้งอ่า Moonlight Blade Moonlight Blade นี่คือช่วงนี้หมีวอลวันละสองวัน เอ้ย วันหนึ่งประมาณรอบสองรอบเลยนะครับ แล้วก็มีนิโนคุนิเสาร์ทีนี้ก็ตึงเนาะ มีวอลสงครามก็ อ่า เดี๋ยวหมีขออนุญาตลุยเลยแล้วกันนะครับ เอ๊ะ ในกิวเขาไปหรือเปล่าวะ อ๋อเขาแข่งรถ <laughs> โอเคแข่งแข่งรถนี้หมีไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ขออนุญาตไม่เล่นนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปลง raid boss น้องกวางผู้น่ารักสดใส happy ending กันเลยนะครับผม มันจะมีโหมดฮีโร่ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับอ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตลุยเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตจับคู่นะครับไม่รู้อาจจะต้องหาตี้นานหรือเปล่านี่หมีไม่ทราบเหมือนกันนะอยู่ที่จำนวนคน แต่คือถามหมีนะให้เพื่อนๆเอาเครื่องยิงออมเนียมขึ้นมาสร้างฐานแค่นี้ครับทุกอย่างจะเล่นง่ายเลยเพื่อนๆเอ่ออย่าอย่าไปหวังว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเอามานะเพื่อนๆเอามาติดตัวดีกว่าครับเชื่อหมีเพราะมีอยู่ตาตะเกียบหมีเข้าไปไม่มีคนยิงเครื่องออมเนียมเลยนะแล้วหมีก็ใช้เป็นแยกล่างแยกเอ่อแยกเงาพันล่างไงทีนี้ก็เลยไม่มีใครยิงเลยทุกคนก็โดนสายฟ้ากันเกือบตายนะ เพราะฉะนั้นเราไปหวังคนอื่นครับอย่าไปคิดว่าคนอื่นเขาจะเอาเข้ามาเลยเราเอามาเองดีกว่านะครับแค่นั้นเองเนาะ ส่วนบอสตัวนี้อย่างที่หมีบอกมันไม่มีอะไรมากเว้ยก็อย่างที่บอกมีแค่สอง step ไฟฟ้าเพื่อนๆอย่าไปโดนสายฟ้าช็อตแล้วก็ตอนที่มันข้างเป็นอ่ากวางมันจะเป็นไฟเนี่ยเพื่อนๆก็ล่อมาตรงมุมห้องมันจะมีเครื่องดับความเย็นอยู่ก็ฉีดกวางแค่นั้นเองครับก็มีแค่สอง step เนาะโดยรวมหมีก็ยังมองว่าบอสมันง่ายมันไม่ได้มีอะไรยากมากนะ อ่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตหาห้องก่อนนะครับ <laughs> ใช้เวลานะ อ่าเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆเก็บกันเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้หมีมีอยู่สี่ร้อยสิบสี่แล้วนะแล้วก็เปิด voucher หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับก็ ไม่น่าจะเกินห้าวันนี้แหละซาคิน่าจะเข้าแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมเตรียมความพร้อมนะครับตอนนี้หมีพร้อมแล้ว รับประกันเดี๋ยวหมีจับ ซี หก ให้เลยเพราะว่า ซี หก เนี่ยมันจะบวกความแรงเรื่องดาบบินน้ำแข็งด้วยบวกมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงหมีก็มองว่า เอาเอาแบบใช้งานอย่างต่ำคือ ซี หนึ่ง เอาเก่งหน่อยก็ประมาณ ซี หก ประมาณนี้ครับจริงๆ ซี สาม ก็พอนะ แล้วก็ voucher พิเศษเนี่ยไอตัวสีแดงเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมเก็บให้เปิดให้ได้สี่ matrix ด้วยนะครับอันนี้สำคัญนะเพราะว่า matrix ของซาคีนี่สำคัญมากนะครับเราจะใส่กับฟิก อ่าเรียบร้อยนะครับเห็นป่าวว่าหาที่ไม่ยากอย่างที่คิดเลยเนาะ อ่าเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับบอสกวางผู้น่ารักนะครับเริ่มมาเสร็จนะครับก็เราจะอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราเดินมาขึ้นลิฟต์เลยนะครับผม แต่อย่าลืมคุยก่อนนะมันต้องคุยก่อนนะครับคุยกับเอ่อเคสก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ลงเลยนะครับ อ่าลงมาเสร็จเราก็จะเจอน้องกวางผู้น่ารักเรนเดียร์ผู้น่ารักเลยนะครับเราก็ลุยเลยครับผม อ่าเราก็ดูเพื่อนๆก่อนนะอ่าตอนนี้มาสักห้าหกคนก็ลุยเลยครับ บอสมันไม่ได้มีอะไรยากมากแต่ว่าอย่าประมาทนะเพราะเราโดนทับเดียวอ้าวเฮ้ย โอ้โหเขาเปิดให้เราเลยว่ะเราก็จัดไปนะครับ อ่าตอนนี้เป็น target เป็นคุณยูมิกินะไม่ใช่หมีนะเดี๋ยวหมีขอดึง target มาก่อนนะครับ เห็นไหมว่ากวางมันเอ่อถ้ากระโดดเหยียบมันแรงนะมันเอาเรื่องเลยแหละเฮ้ยเพื่อนกลับมานี่ดิโอ้โหไปอยู่ตรงนึงก็ไม่โดนฟิลกันสิครับอย่างนี้ก็แย่ดีครับ อัดครับฮุชอบชอบอ้าวเฮ้ยมันล็อกหมีแล้วว่ะโอเคล็อกหมีอะดีแล้วเพราะเพราะว่าเออหมีตายยากอยู่ ต้องล็อกคนอื่นอ่าตอนนี้เห็นไหมครับว่าบอสมันก็จะใช้ประจุไฟฟ้าอ่าหมีก็จะยิงสดๆด้นๆเลยนะครับอ่าขึ้นมาแล้วอ่าหรือว่าเราจะใช้โล่ก็ได้นะโล่มันก็จะทำให้มี damage นะครับแต่ว่าหมีบอกเลยว่าเราสร้างเครื่องออมเนียมดีกว่าเห็นไหมเราก็จะยิง damage ฟรีๆด้วยสบายสบาย เปรี้ยว มาเราก็จะยิงบอส damage ฟรีๆด้วยนะครับผม อ่าเราก็อัดต่อเลยนะครับ อ่า เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมีหลบก่อนครับ ท่านี้แรงนะ ท่ากระโดดเหยียบหัวมันจะโดนโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ให้เราพยายาม perfect dodge ทีนึงนะครับ ก็จะสร้างแฟนตาเซียนะครับ ก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยท่านี้โดนตายแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้โห กูเกือบแล้ว อ่า ตอนนี้บอสจะเข้าสู่โหมด overlord แล้วนะครับ ก็จะเข้าติดไฟนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปเครื่องจักรตรงนี้ครับ เห็นไหมอันนี้คนที่เขาเป็นงานนี่คือเขาจะรู้เลยครับ เห็นไหมเขาก็จะวิ่งมารอเลย ซึ่งตอนนี้มัน target หมีอยู่เห็นไหมเดี๋ยวหมีก็วิ่งมารอได้เลยครับ ใครกดเครื่องวะ อ่า ตอนนี้บอสมาแล้วเห็นไหมครับ พอบอสมาเสร็จเราก็อ่าค่อยกดเครื่องนะครับ เอาง่ายเอาง่ายก็คือบอสมันหัวร้อนนั่นแหละ เราก็กดเครื่องมันก็จะเย็นนะครับ เอ๊ะคนอื่นเขากดให้หรือยังครับเนี่ย อือ เมอริวอืออีกไม่นานเราไม่ได้ใช้เธอแล้ว ตะกี้มันมีคนกดเอ่อปั๊มน้ำแข็งอ๋ออ๋อใช้ไปแล้วเหรอ เห็นบอสมันหายตัวแดงแล้ว โอเคครับ พอเวลาบอสโดนฉีดเห็นไหมครับ บอสมันก็อ่า บอสมันก็จะหยุดให้เราตีสักพักหนึ่งนะครับ เราก็อัดเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเห็นไหมครับว่าท่านี้ถ้าโดนจ่อไปตาย โอ้โห อันนี้หมีพลาดครับ ชุดเดียวตายเลย เพราะว่ากระเด็นไปติดน้ำแข็ง โอ้ my god เอาเรื่องจัดจัด อ่า ตอนนี้บอสจะยิงสายฟ้า เอาเดี๋ยวมีขออนุญาตติดเพื่อนเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับ เฮ้ย ขึ้นไปดิ เออ โอ้โห ตายแล้ว อด damage เลย เพื่อนๆอย่าลืม เอ่อ อย่าลืมขึ้นหรือว่าหาทางด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเราก็โดนสายฟ้าแรงมากนะ หมีย้ำว่าแรงมากนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตรีบ damage ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นอีกนานแน่ เห็นป่ะ เพราะว่าบอสมันค่อนข้างถึกมากนะ เห็นไหมครับว่า เอ่อ ตีมาตั้งนาน อ่า บอสข้างอีกแล้วนะครับ ตอนนี้มาตี lucky bear อาหมีก็จะเข้ามารอเลยนะครับ มามะ มามาตัวเอง เฮ้ย ใครสร้างวะเนี่ย โดนปะอ่า โดนเรียบร้อยครับ อ่า บอสมันก็จะหายโกรธนะครับ ก็เราก็เล่นวิธีเดิมครับ วนแค่นี้เองหมีบอกแล้วบอสมัน บอสมันง่ายนะ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจ pattern step การเล่นมันสองจังหวะแค่นั้นเองครับ อ่า มีคนมาบอกว่าได้ส่วนลดดีอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นคนที่มาคอมเมนต์หมีน่าจะเป็นเกมอื่น เอ้ย เห็นไหมอันนี้ถ้าเกิดมันพุ่งอ่ะเพื่อนๆเตรียมหลบได้เลยครับ เพราะว่าถ้าโดนชุดหมีลองให้โดนดูแล้วเห็นไหมโดนชุดเดียวตายเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยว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  ตอนนี้บอสก็จะบรรจุไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ เราก็สร้างออเนียมเหมือนเดิมครับ โอ้โห แต่ว่า ปาร์ตี้ทุกคนเป็นงานกันหมดเลยนะ โหหมีสบายเลย ลุงนี้หมีเอาแยกร่างมาดีกว่า อ่ะ เราเราจังหวะนี้เราก็ยิงหัวบอสเล่นๆนะครับ โอ้ติดหัวฟิก อ่าเห็นไหมครับเราก็จะยิง damage ฟรีๆด้วยเห็นไหมครับเราก็จะได้เอ่อ spam damage บอสรัวๆโหหมีจะบอกว่า เอ่อเพิ่งลดไปหลอดหนึ่งเองเหรอเนี่ยแสดงว่าปาร์ตี้ damage ไม่ค่อยแรงอะเราสามารถใช้ ulti ฟิกเอ่ออมตะได้นะสร้าง field ได้หรือไม่ก็ใช้ dash หลบได้นะครับพยายามอย่าไปโดนตรงๆนะเฮ้ยอันนี้มีโดนตรงๆสวยแล้วอุ้ยดีไม่โดนจังหวะสุดท้ายจังหวะสุดท้ายแรงมากนะครับมันขวิดทีประมาณเออเดี๋ยวหมีช่วยเพื่อนเขาก่อนนะครับ คนขวิดทีเดียวนี่เลือดประมาณเจ็ดแสนเนี่ยโดนโดนโดนทุกฮิตนี่ตายได้เลยนะครับ อ๋อพลังของเมอร์ริวอีกไม่นานฉันก็จะไม่ได้ใช้ฉันต้องไปใช้ซาคีแล้วขอซะหน่อยนี่เขาล็อกหมีนี่หว่า เราอย่าลืมอ่า dance perfect dodge ให้ดีนะครับเพราะว่าเราจะติดแฟนตาเซียแฟนตาเซียก็คือที่เป็นโดมม่วงๆเนี่ยครับมันจะทำให้บอส slow มันจะหลบง่ายนะครับ อ่า อ่าเวรกรรมเฮ้ยโอ้โห ulti ไปไหนครับเนี่ยเขินเลยตะกี้ อ๋อรู้แล้วมันเป็นล็อกคนอื่นมันก็เลยไม่มาหาหมีอ่าตอนนี้บอสก็โกรธอีกแล้วนะครับแล้วหมีกลาง field ทำไมครับเนี่ยไม่เป็นไรครับ เฮ้ย ใครรีบเข้าครับเนี่ยรอให้บอสมันเข้าโอ้โหตายแล้วอย่างนี้ก็ต้องรอ delay เครื่องเฮ้ยอันนี้แน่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 ไม่โดนครับเหยียบหน่อยครับเหยียบหน่อยแล้วกำลังติด cooldown อยู่ อันนี้คืออันนี้คือหมีแนะนำนะเพื่อนๆอย่าไปเหยียบเครื่องมั่วนะครับรอให้บอสเข้ามาก่อนแล้วค่อยใช้นะครับผม อ่าตอนนี้เครื่องก็ delay แล้วนะครับมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้น้องกวางก็จะใจเย็นๆส่งเหมือนอารมณ์เหมือนว่าส่งคอนคูไป เย็นซะหน่อยเพื่อน พอบอสโดนความเย็นแช่เสร็จเนี่ยบอสก็จะหัวหายหัวร้อนนะครับบอสมันก็จะยืนนิ่งติด stun ประมาณยี่สิบวิให้เรายิงนะครับเราก็จะสร้าง damage ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผม เรามีขออนุญาต buff ซื้อภาษาอันนี้ก่อนเออได้ละอัดมันครับผม ตอนนี้บอสปล่อยประจุไฟฟ้าอีกแล้วนะครับหมีก็จะมา กดเอาตรงนี้เลยแล้วกันครับเพราะว่าอยู่ใกล้บอสหน่อยก็ดีนะเพราะว่าเราจะได้ยิง damage เห็นไหมครับหมีก็จะได้ยิงเฮ้ยเฮ้ยทางนี้ดีเพื่อน เฮ้ยเพื่อน หมีได้ในมือถือเลยอ่าได้ยิงแล้วครับฟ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 ับเห็นไหมเราก็จะยิงดอกหนึ่งสามสี่หมื่นโอ้โห damage ชิวๆอ่าตอนนี้พอบอสปล่อยประจุไฟฟ้าเสร็จแล้วเราก็ลงมาอัดบอสเหมือนเดิมนะครับวิธีการเล่นเห็นบ้างบอกแล้วมาเล่นวน loop ง่ายๆเลยมันบอสมันไม่ยากอ่ะหมีว่าแต่เราต้องเข้าใจ pattern มันแค่นั้นครับอ่าเราก็กดเอ่อ field ฟิกก็จะเป็นอมตะนะครับไม่โดนครับบอกเลย อ่าอะไรครับเอาเอาให้โดนครับมาน้องกวางเอาให้โดนเอาดิเอาดิเราเรามีเวอร์จิลอยู่ too slow too slow บอกแล้วว่าฟิกเนี่ยหมีชอบมากนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบหลบพิ้วมากอะ เราก็รีบสร้าง damage เลยครับผมเอ้ยเดี๋ยวนั่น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  หมุนปั่นครับผมเออคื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 อ ไปไหนครับ ulti ครับโอ้โหไม่โดนครับเฉียดไปนิดนึง เอ่อคนที่ damage เยอะต้องพิวนิดนึงนะเพราะว่าบอสมันตีแรงอยู่นะครับต้องรู้จังหวะนิดนึงนะไม่งั้นเจ็บแน่นอนนะครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบครับว้าหลบไม่ทันเออโดนควีดเต็มเต็มครับหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้พลาดนะครับพอดีหมีกระเด็นออกมาจาก field ไง พอเรากระเด็นออกมาจาก field เนี่ยมันก็เลยไม่ได้ dance ไง ยิงครับอ้าวตอนนี้คือบอสก็จะข้างอีกแล้วครับหมีก็จะไปรอตรงเครื่องปั่นนะครับอุ้ยหมีเล่นในมือถือเป็นไรวะ ไม่ให้เธอไป เอ้าแล้วมันไปตีใครวะนั่นมามาดิ เอ้ามันไปล็อกคนอื่นวะเอ่อใครที่ตกเป็นเป้าของบอสเนี่ยอย่าลืมเอาบอสมาตรงเครื่องให้แช่เย็นด้วยนะครับไม่งั้นบอสมันก็จะข้างนะครับ ตอนบอสข้างนี่มันตบแรงมากนะ เอ้ยมันยังติดตัวแดงอยู่เลยไม่ใช่เหรอเนี่ย เขาหายแล้วเหรอโอเค มาดิครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย แล้วไอ้คนโดนล็อกมันก็ไม่เดินมาด้วยนะ ปวดเหงาแล้วใจล็อกซะเลย อ่าตอนนี้บอสก็ยืน stun ไปแล้วนะครับผมโดนดับความเย็นไปแล้วเพื่อนๆสังเกตเวลาบอสโกรธตัวมันจะเป็นสีแดงเข้มเลยครับดูง่ายนะดูง่ายดูง่าย อ่าอย่าไปเอ้ยหมีไม่เกี่ยวไม่ได้ล็อกหมีนี่เห็นไหมคุณคุณอะไรเนี่ยอ่านาบุนี่โดนหาย <laughs> หายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะค่อนข้างตีแรงมากครับอ่าตอนนี้บอสก็จะใช้ไอ้นี่แล้วนะครับอ่าหมีก็จะรีบขึ้นเลยนะครับ อย่างที่บอกคือถ้าเกิดเรามีปาร์ตี้ที่อ่าเขาเล่นเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะสร้างให้เราอยู่แล้วนะ อ่าอันนี้คือหมีเอามาคือ test ให้ดูนะครับว่าแต่เราก็ไม่ชัวร์ไงว่าเขาจะเอามาหรือเปล่าเพราะว่า ตี้ตะเกียบที่หมีไปลงไม่มีใครใช้เลยนะถูกปะ ไม่โดนครับ <laughs> ตะกี้บอสมันขวิดน้ำแข็งรอดไป นี่ครับนี่ครับเอาแข็งขังไปอีกทีครับปึ๊ก ตอนนี้หมีก็ต้องรีบรีบเร่ง damage เลยนะครับโอ้โหตอนนี้ damage โดนแซงไปแล้วครับผมโอ้โหแย่แล้วครับ แต่ไม่เป็นไรนะคืออย่างที่หมีบอกใครได้ เอ็ม วี พี ไม่ได้ เอ็ม วี พี เพื่อนๆอย่าไปซีมากเว้ยเราเอาแค่อย่างเดียวคือขอให้ผ่านครับทุกคนช่วยกันแค่นี้ก็เพียงพอเนาะ คิดบวกคิดบวก อ่าตอนนี้บอสเข้าสู่โหมดโกอ้าวตีหมีนี่หว่า Lucky Bear โอเคเดี๋ยวหมีก็จะพาไปเลยนะครับ อย่าลืมนะคนที่โดนตีก็อย่าลืมลากมานะครับ ต่อให้มีฟิลเราต้องทิ้งมานะเพราะว่าตอนที่บอสมันติดเอ่อโหมดโกรธเนี่ยมันจะคลั่งนะตีแรงมากนะครับ มาสิครับอ่ามาแล้วครับตอนนี้เราก็จะเปิดเครื่องดับ อ่าส่งฮอนคูไปหมีจะเรียกว่าฮอนคูแล้วกันนะ <laughs> อัดเข้าไปครับพาก อัดมันครับผมชึบปั๊บฟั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 บ อย่าลืมเปิดฟิลด้วยนะครับแต่ว่านี้หมีเมอร์ริวนะเลยขอปั่นขอขออนุญาตปั่นก่อนนะครับ ยิงครับขอ buff ก่อนครับฟึบ ฟึบ ออกไปอ๋อ ulti เมอร์ริวไปปึ๊กแล้วก็เมอร์ริวปั่นฟับฟับฟับ น่าจะตายแล้วนะ อ่าประจุไฟฟ้าแต่ว่าบอสมันจะตายแล้วช่างมันเถอะครับฆ่าเลยนะครับฮึเรียบร้อยนะครับผม อ่าหมีก็ไม่ได้ เอ็ม วี พี นะรู้สึกจะเป็นคน hell แน่เลยอ่าคน hell จริงหมีได้ damage อยู่สองร้อยล้านก็เยอะสุดนะอ่า อ่าโอเคนะครับ ก็จบกันไปสำหรับการลงดันอ่าดัน raid บอสน้องกวางนะครับ ผู้น่ารักนะครับ มีใช้คำว่าผู้น่ารักนะแต่มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลย <laughs> มันเหยียบกูจมดินเลย แต่จริงๆอย่างที่หมีบอกนะ เราเออเราสามารถกระโดดสองจังหวะแล้วก็กดธนูชาร์จได้นะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าเออขี้เกียจขึ้นแท่นอะไรอย่างเงี้ยนะกดกระโดดแค่นี้แล้วกดชาร์จแค่นี้ครับเห็นปะ แต่ stamina จะลดลงเรื่อยๆนะ เพื่อนๆก็เออเช็ค stamina ให้ดีๆด้วยนะครับ มันได้หลายวิธีอะ หรือว่าบางคนจะกด jetpack ขึ้นข้างบนก็ได้ครับ มันได้หมดขอให้ขอให้แค่เออ skill สายฟ้าบอสไล่หมดก็จบนะครับ อ่าก็จบกันไปนะครับสำหรับเอ่อ raid บอสน้องกวางผู้น่ารักนะครับผมก็อันนี้หมีก็อธิบายแบบชัดเจนเนาะว่าวิธีเล่นมันมีแค่สองจังหวะเองเพื่อนๆก็เล่นตามนะครับ ส่วนไอ้ท่าอื่นบอสอ่ะมันไม่ได้หลบยากมันจะมีแค่ท่าตอนที่มันพุ่งอ่ะเพื่อนๆสังเกตถ้าเกิดมันมีกลมๆอยู่ข้างหน้าเป็นทางยาวๆอันนี้เพื่อนๆเตรียมหลบได้เลยเพราะว่าท่านี้โดนไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดโดนเนี่ยมันจะโดน combo มาห้าหก ห้าหกฮิตไอ้ที่สุดท้ายเนี่ยกวางมันจะเอาเขาขวิดแรงมากนะหมีเลือดประมาณตอนนี้อยู่เจ็ดแสนห้า โดนเต็มๆ combo อ่ะหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเอางี้ดีกว่านะ อ่าเร็วๆนี้ซาคิก็จะเข้าไอซากิก็จะเข้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวบอกซาคิไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ถูกใจเนี่ยครับเห็นไหมมันก็ตอนนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมเตรียมแก้วแดงให้น้องซากินะครับแล้วก็อย่าลืมอ่า voucher พิเศษเพราะว่า voucher พิเศษเนี่ยเราต้องเปิดซาคิเนี่ยสี่ matrix อยู่แล้วแทนฟิกแน่นอนยังไงมันก็ดีกว่า ถึงข้อมูลตอนนี้มันยังไม่ออกมามากหรืออาจจะปรับอะไรแต่หมีกล้าพูดว่ายังไงมันก็ดีกว่าฟิกแน่นอนครับ เอายังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์ติดตามผลงาน Tower of Fantasy หมีนะครับแล้วก็อยากให้หมีทำอะไรเกี่ยวกับ Tower of Fantasy ก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ YouTube บอกหมีได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้กำลังใจแต่ไม่รู้จะพิมพ์อะไรก็แค่พิมพ์แค่บวกบวกบวกก็ได้ครับใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเป็นกำลังใจสำหรับคนทำไกด์อย่างหมีมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหมีจะเอ่อซาคิเข้ามากับหลินเนี่ยเดี๋ยวหมีจะ test ให้ดูแบบครบเลยนะตั้งแต่เอ่อซาคิซากิ ซี หนึ่ง แล้วก็หลิน ซี หนึ่ง แล้วก็สี่ Matrix กับใส่กับไม่ใส่ให้เพื่อนๆเห็นไปเลยแล้วหลินเนี่ยหมีจะ test ซี สาม แล้วก็สี่ Matrix ให้ดูนะครับว่าเอ้ยมันต่างกันจริงหรือเปล่า แล้วก็พอหมี test ระดับ ซี หนึ่ง เสร็จกับ ซี สาม ของหลินเนี่ยเดี๋ยวหมีจะไป test ซี หก ด้วยเพราะว่าสองตัวนี้หมีจะจัด ซี หก อยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวหมีทำไกด์น้ำแข็งเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวหมีจะไปทำธาตุอื่นต่อครับเพราะว่าอันนี้มีคนขอให้หมีทำเยอะนะสายฟ้าด้วยกายภาพด้วยแล้วก็ไฟด้วยแต่ไฟเนี่ยหมียังไม่ได้เปิดรูบี้กับ น้องไอ้นี่เลยอะชื่ออะไรนะโคบอนบีเดี๋ยวหมีคงไปเปิดเดี๋ยวรออานาเบลเข้าแล้วกันอ่าแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำแต่ว่าเดี๋ยวรูบี้เดี๋ยวค่อยไปเก็บตกทีอ่ายังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับ Tower of Fantasy เพื่อนๆก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ YouTube บอกหมีได้นะครับหมีดีหมีดีจัดทำให้ทุกคนได้นะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับอ่ะพี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรหรอครับเดี๋ยวนะครับเนี่ยอันนี้เรื่องเกมใช่ไหมครับเนี่ย หมีใช้ iPhone Max ครับตอนนี้ใช้มาอยู่สี่ บอกจริงนะใช้มาอยู่เกือบเกือบสี่ปีแล้วยังดีอยู่เนี่ยถ้าเพื่อนๆตามเกมที่หมีเล่นนะหมีวอนิโนคุนีร้อยคนก็ก็จะถามว่า lag ไหมมันก็มี lag บ้างครับแต่คือเล่นได้แล้วก็ อย่างวอเนี่ยถ้าเพื่อนๆตามมูนไลท์เบสนะวอเป็นร้อยคนเหมือนกันเอ้ยน่าจะสองร้อยคนเลยมั้งเพราะว่ากิวหนึ่งอ่ะของหมีอยู่กับร้อยกว่าคนออนอ่ะตอนวอร้อยคนหมดแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็ร้อยกว่าคนเวลาตีกันอ่ะร้อยห้าสิบสองร้อยคนหมีบอกเลยแต่ว่าถ้าเป็นสนามหลักก็จะมาสี่สิบกับสี่สิบก็ประมาณรวมกันประมาณร้อยหนึ่งนะครับแต่ถ้าสงครามฝ่ายเนี่ยโอ้โหคนมาเต็มกิวสองสามสี่กิวก็สองสามร้อยกิวแล้วครับไอ้สองสามร้อยคนแล้วนะครับ เอาไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับฟิกก็หมดไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออเดี๋ยวต่อไปเราจะไม่ค่อยได้เห็นฟิกนะเดี๋ยวจะเป็นน้องซาคิแทนแล้วน้องซาซากิเนี่ย ซี สาม ชุดสวยมากนะอ่ะแล้วเจอกันนะครับ